เป็นกำลังใจให้คนเก่งนะคะ แล้วก็บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ทำงานหนักมากๆ น่าจะเป็นช่วงที่หนักที่สุดช่วงหนึ่งเลย
ก็ด้วยครับก็เพราะว่าจริงๆแล้วทีมงานก็ทำทั้งของ
เนาะ
ผมแล้วก็พีพีด้วย
อืมเนาะ
แล้วก็อ๋อ
อ๋ออะไร
พีพีก็จะมีเพลงใหม่นะครับผม
เหรอคะ
ครับ
อุ๊ย
อ้าวมันก็ต้องมีเพลงใหม่อยู่แล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่
ก็เป็นว่าเดี๋ยวน้องก็จะมาตรงนี้ ตอน
ผมไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่
แล้วบอกได้ปะล่ะ
ผมก็จะมีเพลงใหม่แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ไง
ไม่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรพี่ไม่
ฮะ
สนใจเพลงของบิวกิ้นก็ได้
ฮะ
พี่สนใจเพลงของน้องพีพีก็ได้
ครับ
เมื่อไหร่
บอกไม่ได้
อ้าว
แต่ว่ามีเพลงใหม่
เหรอ
มีเพลงใหม่สำหรับไม่แค่จะบอกว่าสำหรับคนที่รอเพลงใหม่พีอยู่เขา
ไวๆนี้ แล้ว
เดี๋ยวก็มา
เหรอ
ใช่
อ่ะเอาเป็นว่าไปเจอเขาสองคนที่คอนเสิร์ตของเราถูกไหม
ครับ
โอเค อ่ะนะคะวันนี้น่าจะครบถ้วน
เจออะไรนะฮะเจอ
น้องพีพีก็ไปคอนเสิร์ตของเราอยู่แล้วไหม
อ๋อ
ก็ไปลุ้นกัน
ต้องไปถามเขาต้องไปถามเขาต้องไปถามเขา
แต่ไม่รู้ว่าอยู่บนเวทีไหมนะหรือจะไปนั่งดู
อันนี้ FJ อะไรทำไมแบบมี
อันนี้ชาวบ้านอันนี้ทำหน้าที่เป็นชาวบ้าน
attitude ด้วยแบบอยู่บนเวทีไหมนะเนี่ย
เป็นชาวบ้านหนึ่งทำตัวสงสัยนิดหน่อย
ฮะอ่า ครับ
แค่นั้นไม่มีอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราติดตาม
ก็ลองต้องลองถามเขาดู แต่เขาจะบอกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องให้วิจารณญาณเขา
ได้ยังไงทุกคนไปกันอยู่แล้วหมายถึงว่าพวกเราทุกคนแฟนๆของบิวกิ้นไปอยู่แล้วไป
ฮะ ฮะ
support อยู่แล้ววันนั้นจะเป็นอีกหนึ่งวันอีก2วันเลยที่มีความสุขมากๆนะคะ
ครับ ครับ